ไปครับวันนี้ผมนั่งอ่านหลายคลิปแล้วครับ วันนี้เรามาทำอะไรดีกันนะครับ ดูตรงนี้คงไม่เห็นบ้านผมนะครับ จริงบ้านผมไกลมากนะครับ บินไปเอาละทีทำทางเฉยๆครับ บ้านผมไกลมากครับ บ้านผมไม่มีครับ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดีนะครับ บ้านหลังนี้แพงมากครับ ผมซื้อมาเจ็ดสิบห้าล้านบาทนะครับ ผมล้อเล่นนะ ผมโกหกครับ มาครับ นี่ซื้อบ้านไม่ได้หรอกนะครับ การปลูกผัก ไม่ใช่ปลูกผักครับ
นี่ก็คุยกัน
โอ้ ต้นแตงโมตายนะครับ
เดี๋ยวกว่างานนี้เริ่มสามทุ่ม ตอนให้อาก็เป็นสามทุ่ม เรื่องเรื่อง
ครับ
เดี๋ยวสามทุ่มสามทุ่มไปนี่เรื่อง
มาครับนะครับ
กว่างานนี้ครับ
อุ้ยเนื้อจะหมดแล้วเนื้อจะหมดแล้วตายตาย
เล่นเล่นเกม ที่จะเล่น
คลิปนี้คือเอาชีวิตรอดต่อจากนี่นะครับ
อีกมันอยู่ในเครื่อง
เกาะโดนน้ำท่วมน้ำท่วมนะครับ ผมจะพาคุณไปขุดคนนะครับ โดยคุณใช้จอบขุดนะครับ คุณอยากรู้ไหมครับโอนมาทำอะไรได้ หลายอย่างเลยครับ ผมจะเอาคนมาทำหลายอย่าง ท่านผู้ชมได้รู้นะครับ การเอาชีวิตรอด ผมมีวิชาอยู่ในน้ำนานได้ครับ กลับไปแล้วถ้าการกลับบ้านนะ แล้วคุณผู้ชมอยากรู้นะครับคนมันทำอะไรได้ ไม่ใช่ทำแค่ประกอบเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเฉยๆนะครับ คุณลองเอาไปเติมดูสิครับ คุณไม่ต้องลองครับ ดูจากผมก็ได้นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ กลับมาครับ เรามาเก็บของกันนะครับ เราไปเก็บไว้ที่หีบสมบัตินะครับ เราไปหามานะครับ ไม่ครับ ช่วงนี้ยุงเยอะมาก หมายถึงไม่ใช่หมายถึงยุงใน Minecraft นะครับ ยุงจริงนะครับ ผมเพิ่งหัดสร้างบ้านได้ไม่นานนี้ครับ เมื่อ สิบนาทีที่แล้วนะครับ นี่ผมจะไปเปิดให้เพื่อนผมดูนะครับ คลิปที่ผมอัดมันเป็นไงนะครับ สาเหตุที่มันปลุกไม่ได้ก็คือหนึ่ง ปลูกนะครับการที่เราใช้ไม้วางคือมันจะทำให้โตไวครับ อ่า ผมก็ต้องดูเวลานะครับเสียงอะไร โอ้ยมันเกิดในบ้านผมครับ เข้ามาได้ไงเนี่ย ยอดมากนะครับ ซอมบี้เกิดในบ้านคน เนื้อนี่กินได้นะครับ แต่นี่คือผมจะพาเดินไปดูในรอบบ้านของผมนะครับ นี่ครับดูบ้านของผม ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ โอ้โหเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ บ้านจะต่ำของผมนะครับ สงสัยก็จะออกผมก็ขอขอบคุณ และที่ได้ติดตามชมรายการของผมทุกตอนนะครับขอบคุณครับ